คิดว่าถ้าเขายอมรับเรา ก็คงดีเนาะเพราะว่าเขามีชีวิตที่ดี
ผมมีลูกไม่ได้ เอาอย่างนี้นะถ้าแน่ๆนะถ้าเขาไม่เชื่อนะมาเจาะนี่มาเจาะดีเอ็นนี่ตรวจเลยโธ่ถ้าเป็นลูกผมจริงๆผมจะปล่อยถึงขนาดนี้เหรอ
เขาชื่อวันชัย มีเกียรติ
มีเกียรติ
เสียชีวิตไปแล้ว
พี่เชื่อไหม
ไม่รู้ความจริงแต่อยากให้เป็น
เดี๋ยวเต้ยเล่าให้ฟังก่อนก็แล้วกันว่าเต้ยไปตามหายังไงกันบ้าง โจทย์แรกเลยก็ไปตามจาก ชื่อคุณพ่อที่มีอยู่ในใบเกิดของพี่เนาะ ก็คือ2คำถามที่เราคุยกันก็คือพ่อแท้ๆคือใครกันแน่ อันที่2ก็คืออยากจะตามหาพ่อที่ชื่อ
วิทยา
วิทยา ครับผม วันนี้อีเต้ยเดินทางมาแจ้งคำตอบกับพี่กระแตครับหลังจากเธอฝากความหวังให้เราค้นหาคำตอบที่ยังคงค้างในใจเธอมาตลอด 40 ปีว่าพ่อที่แท้จริงคือใครกันแน่หลังจากเราลงพื้นที่ทำภารกิจนี่จึงเป็นการมาเพื่อไขปริศนาในใจทีละข้อ ได้ไปตามจากชื่อสมานคงกองครับผม ไปที่อุทัยธานี สวัสดีจ้า บ้านผู้ใหญ่หมู่2ไปทางไหนล่ะครับ ใช่ครับ ตรงกลับไปใช่ไหมพี่
เนี่ยซ้ายตรงเสาไฟเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย
ซ้ายนี่คือซ้ายนี้เหรอน้อง
ซ้ายนี้ละมั้ง
พี่คะบ้านผู้ใหญ่หลังไหน
เข้าข้างในนะครับ
ตรงไปอีกไกลไหม
ตรงไปเจอต้นมะขามอ่ะ
ต้นมะขาม ต้นมะขาม
เลี้ยวซ้าย
สวัสดีครับ ผู้ใหญ่อยู่บ้านไหมจ๊ะ แม่สวัสดีครับ จะมาตามหาคนชื่อสมานคงกอง วันนั้นเมื่อไปถึงบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่2แล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงแค่เอ่ยชื่อสมานคงกองเป้าแรกของเราผู้ใหญ่ก็พาเราไปถึงที่หมายทันที
บ้านอยู่ไหม มีแขกมาจ้า
แขก
มีอะไร มาต้องบอกล่วงหน้านะ ถ้ามางี้ไม่พร้อมนะ
เจ้าของบ้านออกมาต้อนรับด้วยน้ำเสียงที่ฟังแล้วก็น่าหวั่นใจอยู่ไม่น้อย งานนี้อีเต้ยเลยต้องทำใจดีสู้เสือละครับ
เกี่ยวกับอะไร
สวัสดีครับ
ยังอยู่ชุดนอนอยู่เลย
เหรอ
จ้ะ
คุยกันก่อนก็ได้
อ๋อ มาถามหาใครเนี่ย
มาถามหาคนบ้านนี้แหละครับ
ชื่ออะไรนะ พี่เล็กอ่ะ สว่างคงกอง
ใช่สมานคงกอง
อ้าวทำไมอ่ะ
มีลูกจะตามหาพ่อ
ชื่ออะไร
ชื่อในใบเกิดเขาอ่ะชื่อสมานคงกอง
เหรอ
ในใจก็ตุ้มๆต่อมๆ แต่เต้ยก็เอ่ยถามไปตรงๆนะครับ เอาแบบจริงใจเลย เพื่อหวังว่าทางฝั่งพ่อสมานเองเขาก็คงจะเปิดใจเคลียร์กับเราตรงๆเหมือนกันครับ
เอาสมาน
สวัสดีครับ
แฟนคลับ
มันไม่ใช่แล้วครับ
ชื่อ สุขฤทัยคงสุขสกุลไทยนะคะ ก็คืออยากติดต่อกับคุณพ่อ ที่ จริงๆเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นพ่อแท้ๆหรือเปล่า มันเป็นความทรงจำในวัยเด็กอะค่ะ อยากจะรู้ว่าวันนี้เขา ยังอยู่เป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เจอมานานแล้ว
จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นภายหลังจากที่มีผู้ชาย 3 คนเข้ามาเกี่ยวพันในฐานะแฟนเก่าของแม่ แต่ตลอดชีวิตที่ผ่านมาพี่กระแตกลับไม่เคยรู้เลยว่าใครคือพ่อที่แท้จริง จนถึงวันนี้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนชีวิต เธอจึงอยากจะแก้ปมที่ติดค้างอยู่ในใจมาตลอด 40 ปีครับ ย้อนกลับไป 40 กว่าปีที่แล้ว เด็กหญิงกระแตคนนั้นเกิดมาในครอบครัวยังไงครับ
เกิดมาในครอบครัวที่ ไม่ได้มีความอบอุ่นเท่าไหร่ เพราะว่าเราโตมากับ ญาติ ตอนที่จำความได้ แม่มีครอบครัวใหม่ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
แม่ไปแต่งงานใหม่ ใช่แล้วก็
อืมๆๆ
อาศัยอยู่กับยาย เป็นญาติห่างๆกัน แต่เราก็จะโดนใส่ความคิดว่าเหมือนเรามาอาศัยอยู่ ได้มาใกล้ชิดกับแม่คือตอนที่ เรียนจบม.4
โอ้โฮ16 ปีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
16 ปีที่อยู่กับครอบครัวทางคุณยายที่เป็นญาติๆกัน ชีวิต16 ปีตรงนั้นทำอะไรบ้างครับ
รับจ้างร้อยมาลัย ไปติด กาวตุ๊กตาแบบเป็นโหล ไปทำความสะอาดบ้าน
อ๋อ
ทำทุกอย่าง
ชีวิตที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพียงลำพังเพื่อความอยู่รอด บ่อยครั้งก็ทำให้เธอรู้สึกท้อในโชคชะตาของตัวเอง
อยู่ในห้องคนเดียวร้องไห้ น้อยใจ น้อยใจแล้วก็ มันเป็นความน้อยใจ ทำไมเราเกิดมาเป็นแบบนี้
ตลอดระยะเวลาในวัยเด็กที่ไม่เคยได้อยู่กับครอบครัวตัวเอง สิ่งที่รับรู้ก็คือแม่แต่งงานใหม่ แต่ภายในใจยังสงสัยพ่อของเธออยู่ไหนและเป็นใครกันแน่
พ่อคนที่มีชื่อใน ใบเกิดเราอะค่ะ
เออ
เราใช้นามสกุลเขาอะ เรายังเห็นอยู่
ยังเห็นอยู่หมายถึง
เขาไปแต่งงานกับญาติห่างๆ ในครอบครัว
อ๋อแต่ก็เห็นผ่านตาเรา
นานๆจะเจอกันทีหมายความว่า มีงานใหญ่ๆอย่างเช่นงานศพทวดอย่างเงี้ยค่ะก็จะมารวมตัวกันลูกหลาน
อืมๆ อือๆๆ
ครั้งแรกก็คือเจอเขางานนั้น
ตอนอายุเท่าไร
ประถมค่ะประมาณป .4
ประถม ก็ไม่เกิน 12อะ
ใช่ๆประถม
อืม
ครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลยที่เห็นเขา ญาติพี่น้องอะบอกเนี่ยไงพ่อมึง
จริงเปล่า
ใช่เขาพูดอย่างนี้
ครั้งแรกที่ได้เจอกับคนที่คิดว่าจะเป็นพ่อ เพราะอ้างอิงชื่อมาจากใบเกิด แม้จะดีใจแต่สุดท้ายก็ต้องน้ำตาตกใน เพราะนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เธอได้พบพ่อคนนี้เช่นกัน ก่อนที่จะได้เจอเรามีความคิดถึงว่าอยากรู้จังเลยว่าพ่อฉันเป็นใครอะไรแบบนี้มีไหมครับ
ค่ะใช่
อ๋อ คำถามนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหนครับ
ก็จำความได้เลยค่ะเพราะว่าเราไม่ได้มีเราไม่ได้อยู่กับเขาอะ
อืม
อืม
แล้วโอเคหลังจากเจอผู้ชายที่คนอื่นบอกว่าเป็นพ่อ ในงานศพตรงนั้นครั้งแรกหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากหยิบของชำร่วยให้แล้ว
ก็ไม่ได้ติดต่ออะไรเขาอีกเลยค่ะก็ละเขาไว้แค่ตรงนั้นเลย
แล้ว แค่ตรงนั้นเลยไม่ได้คิดต่อไหมเอาไปคิดต่อไหม
ใช่ อืม คิดต่อไหมเหรอคะ คิดว่าถ้าเขายอมรับเรา ก็คงดีเนาะเพราะว่าเขามีชีวิตที่ดีเขามีครอบครัวที่ดีเขามีฐานะ
อืม อืม อือๆๆ
ระดับหนึ่ง ถ้าเขายอมรับเรามันชีวิตเราคงดีกว่านี้
อ๋อ
ค่ะ
ครับ มีครั้งที่2ครั้งที่3เกิดขึ้นอีกไหมเราได้เจอผู้ชายคนนี้อีกไหม
ไม่เคยเจออีกเลย
สวัสดีคร
โอัเคแฟนคลับ
บ
มันไม่ใช่แล้วครับ
คือวันนี้เต้ยมาเนี่ยเต้ยไม่ได้มีเจตนาจะมาปักปำใครเป็น
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องนี้มันนานแล้ว
พ่อใครทั้งนั้น
คุยได้
ได้ อ่ะ คุยกันก่อน <laughs> พ่อสมานคงกองใช่ไหมครับอ่าฮะอ่าฮะคือที่เต้ยมาหาวันนี้เนี่ยเพราะว่าในใบเกิดของพี่กระแตนะครับผม
ใช่ใช่ อืม
เขาระบุเป็นชื่อพ่อก็เลยมาหาถูก
อันนั้นน่าจะถูกนะ
อ่าฮะ
ที่เขาระบุว่าผมเป็นพ่อ
ที่เขา อ่าฮะอ่าฮะ
จริงๆแล้วผมไม่ใช่พ่อเขาหรอก
เราก็รู้ว่าเขาระบุไง
อ้าวเหรอ
เพราะผมเลิกกับแม่เขาตั้งนานและอีกอย่างผมก็เป็นหมันด้วย
อ๋อ
ผมมีลูกไม่ได้
อืม
ก็ผมต้องรู้ไงว่าไม่ใช่ลูกผมหรอกเพราะผมมีลูกไม่ได้ เลิกไปตั้งนานแล้วเสร็จแล้วก็
ใครไม่ได้แล้วเขาก็จำ
ก่อนเขาท้องใช่ไหม
ครับ
ชื่อได้สมานคงกองคนเดียว
ตอนนี้ เขาคงจะนึกอะไรไม่ออกแม่เขา ว่าผมรู้ผมไม่มีลูกตั้งแต่ผมอายุ15-16แล้ว
พ่อสมานยังคงยืนยันเป็นหมันมีลูกไม่ได้
เอาอย่างนี้เนี่ยถ้าแน่ๆนะถ้าเขาไม่เชื่อนะมาเจาะนี่
เอ๊ะแล้วเขารู้ได้ไงว่าอยู่อุทัยธานีอ่ะ
มาเจาะ DNA นี่ตรวจเลย
โอ้
100% เลยเอา
พร้อมตรวจอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โห
ตรวจบอกเขาพร้อมตรวจ
100% เลย โธ่ถ้าเป็นลูกผมจริงๆผมจะปล่อยถึงขนาดนี้เหรอ ผมก็ต้องไปหาแล้วลูกผมอ่ะ
แต่ก็
ผมอยากให้เป็นลูกผมจริงๆอะสิ
ทำไมอ่ะ
ผมจะได้มีลูกสาวไง
ไอ้ยะ
อ๋อ
แหม ผมรู้ไม่ใช่แต่แรกแล้วผมเห็นว่าเขาเป็นผู้หญิงผมเลยไม่ไปโวยวายอะไรเพราะผมนึกว่าอีกหน่อยผู้หญิงนะเดี๋ยวเขาโตเขาเปลี่ยนนามสกุล
อืม
ไปใช้ของผัวเขาส่วนนามสกุลของผมไม่เป็นไร ผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีญาติอะไรมากมายมันก็ไม่มีใครจะมาเดือดร้อนกับผมเนี่ยใช่ไหมล่ะ
ให้เขามาได้นะบอกเขาอยากมา
แต่ก็มาได้นะอยากว่าคุยก็มาได้นะ
อยากมาใช่ไหม
เราไม่รังเกียจนะเด็กอะ ไม่มีใครไม่อยากมีลูกหรอกอยากมีลูกทั้งนั้นแหละ
นึกว่าไอ้พวกอสมจะมาทำอะไรแล้วบอก
แม้จะมีชื่อปรากฏในใบเกิดแต่พ่อสมานก็ยังยืนยันคำเดิมพ่อคนนี้ไม่ใช่คนที่พี่กระแตตามหาอย่างแน่นอนคำปฏิเสธหนักแน่นตั้งแต่เริ่มปลายทางภารกิจจะจบลงยังไงเตยจะตามหาพ่อที่แท้จริงให้กับพี่กระแตได้หรือไม่ต้องรอติดตามกันต่อนะครับ
340แล้วเนี่ยฝั่งขวา
นี่เท่าไหร่809แล้ว
อ้าว พี่ว่าอยู่ตามแยกอะทีนี้อาจจะต้องลงโอ้โห
เข้าซอยนี้ไปนะ
ซอยนี้
ที่ตรงเข้าไปเสร็จปุ๊บจะเจอทางตัดให้เลี้ยวซ้าย
เลขที่221อยู่ไหนล่ะทีนี้
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า